ตื่นเช้าๆเรามาชงกาแฟกัน คนไม่มีแฟนใส่ซิปหลังก็ลำบากอย่างนี้แหละค่ะ มาลุ้นกันว่านางจะใส่ได้ภายในกี่วินาที ชีวิตครูสาวที่สุดแสนจะไฟไหม้ของวันนี้นะคะ ก็คือ พูดหน้าเสาธงค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่ เวรหน้าประตูนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นซูเปอร์โมเดลเราก็จะต้องไปยืนหน้าประตูด้วยนะคะ เพื่อโชว์ความสวยของเรานะคะ ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ วัดอุณหภูมิและทักทายสวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วให้เรียบร้อยสวัสดีค่ะ มาค่ะ FC กินมะม่วงป่า ส่วนคนอื่นนะคะ วันนี้คุณพี่ลูกนัดก็ไปซื้อ มะม่วงป่า จาก เด็กน้อยนักเรียน แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่จิ๋ม นะคะ นี่นะคะมะม่วงป่า เอาไว้ตรงนี้ แซ่บปะ
ก็ อร่อย
เกลือทั้งวันวันนี้นะ
มันก็เลยอ่อนเนาะ
ฉันแช่เกลือแล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็น
นี่ปลาร้า
สมใจมากๆ1 ปีได้กินสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะ วันนี้มีคนมาการันตีนะคะว่า
ว้าย
มะม่วงป่าของเรา อร่อยแน่นอนเอาย่ายกิน
ว้ายมาแข่งบันไฟ
แค่โคให้เอื้อยเนี่ย
กินค่ะคุณพี่ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย
ขออนุญาตสั้นเข้าเลยตรงนี้
เอ้ยเฮ็ดหยังกับเฮ็ดโลดเอื้อยคลิปข่อยมันธรรมดา ฟรีสไตล์
ว้านอร่อยมากเลย
โอ้ยยังไม่ได้กิน
เอาเหรอ
อันนี้เป็นดาราของช่องของเรานะคะป๊า
นี่
ด เราได้รับเกียรติพิเศษนะคะจากคุณครูพี่น้ำ
สวยแท้ เอา
คุณครูพิการ
ป้าปลาแดกไหม ปลาแดกนะ
ปลาแดกราดสีสไลด์อยู่
อ๋อ
อร่อยนะยาย
อืม อืมแซ่บ อร่อยจริงๆบ่
เอาพี่ตีบอก อาแซ่บก็กินค่ะคุณพี่
อุ้ยแซ่บไปเลยดูปลาร้าเป็นตอนเลยอ่ะ
กินดีแล้วเจย
แซ่บ